อยากให้มีคนเตือนสติครูเข้าใจนะคะว่าเราปรารถนาที่จะมีใครสักคนนึงคอยมาสะกิดไหล่เธอเธอคิดบวกคิดบวกเธอเธอต้องคิดไปในทิศทางนี้ทิศทางนั้นทิศทางโน้นเตือนเราในวันที่เรากำลังดิ่งลึกลงไปกับความคิดลบๆครูเข้าใจสิ่งนี้ดีนะคะแต่ในความเป็นจริงของโลกมายาและมิติของโลกแห่งจิตวิญญาณตัวเราเท่านั้นที่จะเตือนตัวเราเองได้เพราะบุคคลภายนอกไม่มีใครล่วงรู้ต่อความคิดของเราได้ในบางครั้งเรานั่งเฉยๆคนภายนอกมองว่าเธอเธอกำลังคิดลบนะเรื่องจริงไหมฉันกำลังมองวิวแต่ฉันเป็นคนหน้านิ่งเฉยๆเท่านั้นเองและฉันกำลังมีความสุขแต่ด้วยความเป็นตัวฉันคือหน้านิ่งๆจึงไม่มีใครรู้ในตัวเราดีเท่ากับตัวเราไม่มีใครเตือนสติเราได้ดีเท่ากับตัวเราเองเราจึงจำเป็นจะต้องฝึกรู้เท่าทันต่อความคิดของตัวเราเองอย่าได้ฝากให้ผู้คนรอบข้างมาเตือนเราเพราะแท้ที่จริงแล้วเขาเหล่านั้นไม่ได้ล่วงรู้ความคิดของเราอย่าง 100% อย่างดีก็แค่คาดเดาแต่การคาดเดานั้นย่อมมีถูกและผิดแต่คนที่บ่งบอกได้อย่าง 100% ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่คือบวกหรือลบนั่นก็คือตัวของเราเพราะฉะนั้นจงเตือนสติตัวเองด้วยตัวของเราเองโดยการฝึกรู้เท่าทันความคิดเพราะท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครมีแต่เรากับจิตวิญญาณเท่านั้นดูเหมือนมีเพื่อนเยอะดูเหมือนคนในครอบครัวเยอะแต่คิดดีๆสิคะท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครนอกจากตัวเราที่รู้ดีว่าเราคือใครที่รู้ดีว่าตอนนี้เราคิดอะไรอยู่ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาเตือนเราเราเตือนตัวเราเองได้เพราะเรารู้ดี 100% ว่าตอนนี้เราคิดอะไรอยู่เป็นบวกหรือเป็นลบโอเคไหมคะครูเป็นกำลังใจให้นะคะครูเข้าใจว่ามันไม่ได้ง่ายมากนักเราจำเป็นจะต้องมีใครคอยสะกิดสะกิดแต่ลองฝึกที่จะรู้เท่าทันต่อความคิดไม่ได้ยากเลยค่ะเมื่อรู้เท่าทันต่อความคิดเนี่ยเราไม่ต้องพึ่งพาบุคคลภายนอกเลยแล้วสนุกด้วย <laughs> เพราะฉันรู้ด้วยตัวฉันเองว่าความคิดนี้ฉันมีความสุขฉันก็มีความสุขพอความคิดลบมาฉันรู้ด้วยตัวฉันเองว่านี่คือความคิดลบตัวฉันเบนเข็มไปมีความสุขแบบนั้นแต่กลุ่มคนภายนอกอย่างที่ครูเกริ่นนำเมื่อสักครู่นะคะว่าเขาไม่ได้รู้ 100% เหมือนกับตัวเราตัวเราจงรับผิดชอบต่อตัวเราเองด้วยตัวของเราเองจะดีที่สุดนะคะครูส่งกำลังใจให้ <laughs>